อู้ เฮ็ดอีหยังหลายเถอะวะ ปาดปาดปาดพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย ปาติโทปฏิถัง พุทโธพุทธังสังโฆ โอ้โห ดงเฮ็ดเลยตัวนี้ไหม
เออเขาเขานอนเฝ้าอยู่นั่นน่ะ
ว้าไผปะ
เขานอนเฝ้าอยู่เฮ็ดนั่นน่ะโอ้ ไปบ่ได้ซื้อดอก
โอ้นอนเฝ้าเฮ็ดค่ะเบิ่งว่ะ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ โอ้ตายเลยพี่น้อง นอนเฝ้าเฮ็ดไปบ่ได้ได้
ไปบ่ได้เป็นลม
ได้หลายบักคัก
เป็นลม
เป็นลม
อืมเอาไปบ่ได้
โอ้ได้หลายบักคักเลยเนาะ
เอาไปบ่ได้เป็นลมนอนนอนเฝ้าเอา
โอ้นอนเฝ้าเอาบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวคอยสิเก็บเองเด้อคัน
เออ
เออกะเจ้านอนเฝ้าเนาะคอยก็คนเก็บตัว ไปมา